สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการนะครับ ในตอนนี้ก็ถ่ายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนอย่าสงสัยนะครับว่าทำไมโตติงต๊องถึงไม่มีงานทำช่วงส่งท้ายปีเก่าเพราะปกติก็ไม่ได้มีอยู่แล้วนั่นเอง ในช่วงนี้เนี่ยครับมักจะเป็นการเอาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับเข้าไปเสริมงานชาวบ้านเขา แล้วผมก็ไม่จำเป็นจะต้องออกไปทำงานเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแม่งเยอะเหลือเกินบางวันเนี่ยผมตื่นขึ้นมาแล้วเลือดกำเดาไหลมันก็มีอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นก็ถือซะว่าเป็นบุญของชีวิตก็แล้วกันที่ไม่ต้องออกไปทำงานในช่วงเวลานี้ ทีนี้ครับในวันนี้เนี่ย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเป็นวันที่สำหรับผมนะคือรูทีนธรรมดาธรรมดาเลยล่ะ เพราะว่าเรากำลังทำความสะอาดไมโครโฟน Isomax อยู่ตามเนี้ย อ่ะ ไอหน้าตาแบบนี้แหละครับ จากงานคริสต์มาสเมื่อประมาณ สี่ วันที่ผ่านมา คือการทำความสะอาดเนี่ยมันเป็นรูทีนอยู่แล้วสำหรับผมแล้วก็ลูกน้องของผม ซึ่งวันนี้ลูกน้องของผมก็ออกไปทำงานดังนั้นเราก็ทำคนเดียว แต่เราก็เผลอนึกขึ้นมาได้ว่า เออว่ะ มันเคยมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่โอ้โหหลายปีแล้วว่าผมมีวิธีในการทำความสะอาดไมโครโฟนอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมจะสามารถทำวิดีโอบล็อกขึ้นมาสักตอนนึงอธิบายอย่างละเอียดเลยว่า ถ้าทำความสะอาดเนี่ยผมใช้อะไร แล้วได้ผลเป็นอย่างไร ให้ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้ มันคงจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย เอาอย่างนี้เลยครับ นึกขึ้นมาได้แล้วกูก็ทำเลยก็แล้วกันนะฮะ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยผมจะอธิบายถึงวิธีการทำความสะอาดไมโครโฟนประเภทต่างๆ แบบเบื้องต้น จะไม่ได้ลงลึกถึงการล้างไดอะแฟรมเอาคราบฝุ่นออกกำจัดคราบน้ำลายเกาะไดอะแฟรมพวกนั้นเนี่ยผมจะไม่แนะนำเลย เพราะว่าถ้าผมทำออกมาแล้วผมทำได้ แต่ถ้าคุณเอาไปทำตามแล้วเสือกทำไม่ได้ ผมไม่อยากจะรับผิดชอบต่อผลที่ตามมานั่นเอง ดังนั้นครับ แค่เบื้องต้นนะครับ เอาอย่างละเอียดละกัน ทีนี้เราจะเริ่มจากไมโครโฟนในลักษณะหน้าตาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไมค์สายไมค์ลอยหรืออะไรก็ตาม อันนี้เนี่ยครับก็คือ Neumann เค เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเป็นไมโครโฟนที่นักร้องมืออาชีพตามงานอีเวนต์ต่างๆ มาเช่าออกไปเป็นประจำ มี ห้า ตัวออกทุกวันแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยที่ค่อนข้างถนอมของนะครับ มันก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ แต่อันนี้เนี่ยคือล้างกันเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกแหละวิดีโอบล็อกตอนนี้มันคิดขึ้นมาได้กลางทาง ไม่อย่างนั้นก็จะล้างให้ดูแล้วนะครับ ตัวไมโครโฟนในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแกะออกมา มันจะมีหลาย layer มาก layer ที่หนึ่งก็คือตัวตะแกรงเห็นไหมครับ layer ที่สองก็คือตัวฟิลเตอร์ที่เป็นผ้าที่มันเป็นไนลอนเป็น acoustical transparent ก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุที่มีความโปร่งทางอะคูสติก ซึ่งสองส่วนนี้เนี่ยครับลักษณะการทำความสะอาดเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าทำได้แบบเดียวกันสบายๆชิลๆนั่นก็คือการเอาน้ำสบู่กับแปรงสีฟันขัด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 เดี๋ยวมันก็ออกเอง ผมบอกเลยครับว่าเคยทำแบบนั้นไปแล้วแล้วก็ชิบหายกันมาแล้วหนึ่งทีสำหรับก้อนนี้นะครับ แต่สำหรับอันนี้นะครับผมจะบอกคุณก่อนเลยว่าตะแกรงในลักษณะนี้เนี่ยวิธีการทำความสะอาดสำหรับผมนะง่ายมากเลย คุณลองทำตามดูนะครับ อันดับที่หนึ่ง คุณไปหาน้ำร้อน น้ำร้อนที่ผสมมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิประมาณสัก ห้าสิบ องศา ห้าสิบห้า องศากำลังดีแบบร้อนกว่าออนเซ็นนิดนึงอ่ะเออแล้วคุณก็โยนไอเนี่ยลงไปแช่เลยครับ ในกรณีที่มีคราบพวกเศษอาหาร คราบฝุ่น คราบตะกรัน รวมไปจนถึงคราบพวกลิปสติกไอไอตัวเนี้ยตัวดีเลย ลงไปแช่น้ำร้อนแบบประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาก่อน แช่ทิ้งเอาไว้เลยครับ ใส่ลงไปให้มิดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดันซวยเจอตะแกรงที่แม่งลอยน้ำได้ หาอะไรก็ตามครับ กดให้มันจมลงไปในน้ำ แช่ทิ้งเอาไว้ครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีทำไมต้องแช่แบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าความร้อนเนี่ยรวมไปจนถึงการใช้น้ำ มันจะทำให้ไอ้พวกคราบต่างๆที่เกาะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ มันค่อยๆบวมน้ำออกแล้วก็หลุดออกมา แล้วก็ลอยขึ้นไป หรืออาจจะกลายเป็นตะกอนเกาะลงไปที่ข้างล่างนั่นเองครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้แปรงสีฟันขัดได้อย่างสบายๆ ทีนี้เนี่ยครับคำถามคือเวลาที่เราเนี่ยจะขัดอ่ะแน่นอนว่าผมพูดถึงแปรงสีฟันละ เราจะใช้น้ำยาอะไรดี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันก็จะมีอยู่หลายสูตรด้วยกัน แต่สำหรับผมนะ ผมจะใช้อยู่สองอย่างครับ นั่นก็คือใช้น้ำยาล้างจาน ไอ้พวกซันไลไลปอนเอฟอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ ด้วยสาเหตุที่ว่าเวลาที่เราขัดลงไปในนี้เนี่ยครับ แล้วเราล้างออกเนี่ย มันจะไม่ทิ้งคราบลื่น หรือว่าคราบมัน หรือว่าคราบอะไรก็ตามที่เวลาที่เราเนี่ยมันลูบอีกทีตอนเช็ดแห้ง แล้วรู้สึกว่ามันผิดปกติ มันจะออกไปจนหมดเลยครับแล้วก็อย่างที่สองครับที่ผมนิยมใช้คือการเอาสบู่ก้อน ก็คือสบู่ก้อนแห้งๆอะครับ แล้วก็เอาแปรงสีฟันที่มันชุ่มน้ำเนี่ยค่อยๆถูผิวสบู่ แล้วก็ลอกๆออกมานิดนึง แล้วก็ขัดเลยครับ แล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งจบแล้วครับ ทีนี้ครับสำหรับไมโครโฟนตัวท็อปบางตัวที่เหมือนกับ Neumann หนึ่งศูนย์ห้า ที่มีตะแกรงสองชั้น ผมบอกคุณเลยครับว่ามันอาจจะเป็นความท้าทายสักเล็กน้อยเวลาที่เราเนี่ยทำความสะอาด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเนื้อแปรงมันไม่สามารถลงไปข้างในได้มากพอขนแปรงมันยาวไม่พอนะครับ วิธีที่ผมเนี่ยจะใช้ทำความสะอาดแล้วก็ ทำแล้วเด็ดขาดจริงๆแต่ไม่ได้ทำบ่อย นั่นก็คือเอาไปลงเครื่องอัลตราโซนิกตามรูปเลยครับ มันจะมีเครื่องอัลตราโซนิกซึ่งใส่น้ำยาล้างนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้แอลกอฮอล์ซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่ง ผสมลงไปกับน้ำกลั่น แล้วก็ให้มันวิ่งอยู่ในนั้นนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะประมาณ สิบห้า นาที ถ้าเกิดว่ามันลงไปจนมิด แล้วก็ถูกแขวนให้ลอยอยู่ในถังแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาอย่างสวยงาม แต่ข้อเสียก็มีครับ นั่นก็คือตัว Ultrasonic Cleaner เนี่ยมันใช้พลังงานที่เกิดจากการแตกฟองของตัวสารละลายที่มันอยู่ในนั้นทำให้คราบเนี่ยมันหลุดออกมา บางครั้งเนี่ยมันจะเอาสีออกมาด้วย ส่วนใหญ่แล้วครับไมโครโฟนที่มีตะแกรงสองชั้นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อหรือรุ่นอะไรก็ตามแต่ ผมจะนิยมเอาลงอัลตราโซนิกแค่สักประมาณหนึ่งเดือนครั้งหรือว่าทุกๆการใช้งานประมาณสักสิบคิวครั้งหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ลงไปเกาะอะไรมากมายจนเละเทะในชั้นในหรอกเราก็แค่ขัดขัดถูๆแล้วก็บางทีครับเราเอาพวกแปรงขนอ่อนที่เราใช้สำหรับแต่งหน้าแทงเข้าไปในเนี้ยแทงสวนเข้าไปด้านหลังเนี่ย มันก็ออกแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นักปล่อยแห้งเลยก็ยังได้แต่สำหรับกรณีที่มีสนิมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นการกำจัดที่ยากที่สุดแล้วเพราะเราไม่สามารถที่จะจัดการสนิมโดยที่ยังคงเนื้อสีเดิมได้เราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดครับเข้าอัลตราโซนิกให้เรียบร้อยให้คราบหมดก่อนแล้วเอาไปยิงทรายเอาไปยิงทรายทั้งหมดเพื่อเอาสีหรือเอา coating ทั้งหมดออกแล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการชุบหรือกระบวนการพ่นสีทับอีกทีหนึ่งซึ่งเอาเข้าจริงครับอย่าได้ให้มันเกิดสนิมเลยจะดีที่สุดวิธีที่ป้องกันดีที่สุดนะครับนั่นก็คือ เวลาที่เราเนี่ยใช้ไมโครโฟนเสร็จเราเก็บใส่เคสอย่างไอ้อย่างเงี้ยไอ้พวกซองหนังพวกเนี้ยมันจะมีการเก็บความชื้นค่อนข้างมากคุณเก็บเพื่อขนส่งเท่านั้นและพอคุณกลับถึงบ้านอย่าทิ้งมันไว้ในบ้านครับเอามันออกมาจากซองครับแล้วก็เอามาผึ่งเอาไว้หรือถ้าเกิดจะเอาให้ดีครับใส่ซิปล็อกแล้วก็โยนซองกันความชื้นที่คุณได้มาจากขนมอะลงไปสักเล็กน้อยแล้วมันจะแทบไม่เกิดสนิมเลย อีกเคสหนึ่งครับก็คือพวกคราบติดแน่นทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ทำมาจากไขมันพวกคราบลิปสติกอะไรอย่างนี้รีบเอาออกในทันทีนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้แหละแต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันยังดีตรงที่ว่ามันจะยังไม่ไปทำปฏิกิริยากับพวกโมเลกุลของสีที่มันอยู่บนตะแกรงเท่าไหร่นัก อันดับต่อไปครับ ตัวฟิลเตอร์ที่มันไม่ใช่โลหะหน้าตาแบบเนี้ย ไอ้อย่างนี้เนี่ยครับ ผมแนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดคุณใช้ แปรงสีฟันแล้วก็แม้กระทั่งแปรงขนอ่อนอย่างแปรงแต่งหน้าแล้วก็ชุบสบู่ทาเนี่ยทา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 ไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับคุณจะเห็นว่าตัวด้ายที่มันยึดพวกไอตัวขอบพวกนี้มันจะเริ่มหลุดออกมานะครับแล้วก็อย่างบางรุ่นเนี่ยมันก็จะเกาะเอาไว้ด้วยกาวแต่อย่างกรณีของ Neumann หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยไอตัวแผ่นด้านบนเนี่ยมันใช้ความร้อนในการอัดเข้าไปมันก็จะทนทานกว่าหน่อยนึงคุณเห็นขีดๆใช่ไหมครับนั่นแหละเขาอัดเข้าไปด้วยความร้อนนะครับแต่ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันที่เขาใช้กาวธรรมดาธรรมดาเลยพอมันลงไปเจอน้ำร้อนไปเจอแปรงขัดคึกคักคึกคักเข้าออกเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาได้วิธีทำความสะอาดที่ work ที่สุดในตอนนี้ครับในมุมมองของผมก็คือเอาไปแกว่งกับน้ำสบู่อ่อนๆแกว่งเสร็จแล้วเนี่ยครับเอานิ้วที่ตัดเล็บมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเล็บไม่คมแล้วนะค่อยๆถูครับปาดเข้าไป แล้วก็ถูคลึงคลึงคลึงเบาๆเบาๆเท่านั้นนะครับเบาๆเบาๆ ให้คราบเนี่ยออกไปก่อนสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็น โอ ซี ดี หลังจากนั้นคุณค่อยใช้แปรงขนอ่อนที่ใช้แต่งหน้านั่นแหละครับถูเบาๆแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วล้างผึ่งให้แห้งมันจะจบครับอย่าง Neumann หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมมาน่าจะเข้าปีที่สี่ละก็ไม่มีปัญหานะครับนอกจากที่เปลี่ยนอันนี้ไปครั้งเดียวเนื่องจากว่าเราล้างกันผิดวิธีนั่นเองแต่คุณก็จะสามารถเห็นได้เลยครับว่าผมดูแลไมโครโฟนดีเห็นไหมครับ ตะแกรงที่หุ้มไดอะแฟรม อ่าไม่มีร่องรอยของการกัดกร่อนอะไรเลย เราดูแลไมโครโฟนของเราดีมากด้วยสูตรแบบนี้นั่นแหละครับแล้วฟองน้ำในตะแกรงไมค์ล่ะอืมก็อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาชัวร์ห้าแปดขึ้นมาให้คุณดู โอ้อันนี้ Shure ห้าแปดเวอร์ชัน เวอร์ชันเมฮิโกรุ่นเก่ามากๆนะจ๊ะอ่ะหมุนออกมา อันนี้เป็นไมโครโฟนที่ผมเก็บสะสมนะ เราจะไม่ได้ล้างตัวนี้บ่อย คือเมื่อกี้หยิบขึ้นมาแล้วก็จบกันอ่ะอ้อใช่ฟองน้ำยังอยู่ดี วิธีเก็บไมโครโฟนที่มีส่วนประกอบของฟองน้ำให้อยู่ได้อย่างคงทนที่สุดนะครับคือการเก็บอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการคุมความชื้นได้อย่างคงที่ที่สุดนั่นก็คือกล่องหรือตู้กันความชื้นนั่นเองอืม ทีนี้สำหรับไอ้ฟองน้ำในเนี้ยคุณจะทำยังไงกับมันดี หลายคนบอกว่าฟองน้ำอันนี้นะก็ง่ายนิดเดียวคุณก็เอาไปใส่กับน้ำร้อน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้คำตอบคือมันก็ได้แหละครับมันก็ได้แต่ผมมีประสบการณ์กับตัวฟองน้ำแท้ของไมโครโฟนบางยี่ห้อมานั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยเอาไปแช่น้ำร้อนในลักษณะนั้นแล้วก็แช่ทิ้งไว้เนี่ย ผมไปเจอกับความท้าทายคือพอเราตากจนแห้งแล้วความยืดหยุ่นของฟองน้ำมันลดลงครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรซึ่งไม่ได้เจอบ่อยนะไม่ได้เจอบ่อยไม่เข้าใจว่าอุณหภูมิมันทำอะไรกับมันนักหนามันไม่ได้เกิดจากการขัดด้วยแค่แช่ทิ้งไว้จากคราบน้ำลายทั่วไปเองลิปสติกก็ไม่มีคราบทุเรศก็ไม่มีทำไมมันถึงอยู่ดีๆก็ความยืดหยุ่นหายไปพอเราจะยัดมันกลับเข้าไปในตะแกรงเนี่ยแม่งก็ขาดซะงั้นเราก็ไม่มั่นใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบมีคราบเละเทะมากๆนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปแช่น้ำร้อนใช้น้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้องตามปกติเลยแล้วก็เอามือขยี้เลยครับขยี้ขยี้ถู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 บีบบีบขยี้ถูถูบีบบีบขยี้ถูถูบีบบีบเข้าไป จนกระทั่งอย่างน้อยๆเนี่ยพวกคราบต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบละลายแล้วก็แบบซึมน้ำเข้าไปจนบวมอย่างนั้นนะครับแล้วอันเนี้ยวิธีผมนะ <laughs> ผมก็จะไปเอาพวกสบู่ก้อนนั่นแหละเอามาถูมือ พอถูเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็เอาไอ้ฟองน้ำเนี่ยมาแล้วเราก็เอามาถูใส่มือของเราอีกทีหนึ่ง ให้คิดซะว่าเหมือนกับการซักผ้าง่ายๆนั่นแหละครับเป็นการขยี้แบบอ่อนๆนะครับอย่าถูแบบ ไม่เอาอย่างนั้นนะเดี๋ยวพังค่อยๆถูครับถูสวยๆค่อยๆถูไปเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่เกินนาทีเดียวพวกคราบต่างๆพวกฝุ่นคราบน้ำลายนู่นนี่นั่นมันก็จะหลุดออกมาจนเกือบหมดแล้วนั่นเองที่ยากหน่อยเนี่ยครับมันจะเป็นคราบลิปสติกซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องบวกสบู่เข้าไปเยอะๆครับเพราะว่าสบู่เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการทำให้โมเลกุลของพวกไขมันต่างๆเนี่ยมันหมดลงได้หรือว่าเสื่อมลงได้ใช้สบู่มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกคราบดังกล่าวเนี่ยหลุดออกมา ข้อดีของการถูในลักษณะนี้คือเวลาที่เราเนี่ยถูแบบนี้นอกจากคราบที่มันออกมาแล้วมันยังเอาพวกแบคทีเรียแล้วก็พวกกลิ่นต่างๆตามออกมาด้วยนั่นเองครับมันจะทำให้ฟองน้ำเนี่ยอืม กลิ่นดีอะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ก็โอเคนะกลิ่นไม่แย่เลย ล้างทุกปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ล้างบ่อยกลัวฟองน้ำมันพังคือตัวสะสมพวกนี้มันเป็นของแท้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้ก็แท้นี่ก็แท้แท้หมดทั้งตัว หลักๆแล้วเนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับไมโครโฟนหน้าตาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบสายหรือว่าไร้สาย อันดับต่อไปครับสำหรับคนที่ มีความสงสัยว่าแล้วอีไมโครโฟนหน้าตาอย่างนี้ล่ะทำความสะอาดอย่างไร อันนี้ เอ เค จี สี่หนึ่งสี่ ก็เพิ่งล้างกันไปคุณเห็นไหมครับเนี่ยแฮะตะแกรงเนี่ยไดอะแฟรมไมค์โอ้โหเงาวิ้งวับเลยเพิ่งล้างกันไปนะครับแต่ถ้าเอาให้ดีนะครับผมจะบอกคุณอย่างง่ายๆสั้นๆว่าถ้าคุณมีไมโครโฟนสตูดิโอราคาแพงเท่าไหร่ ยิ่งแพงคุณยิ่งต้องถนอมนะครับอย่าทำให้ไอ้ไมโครโฟนพวกนี้มันถูกใช้งานลอยอยู่ในอากาศในห้องหรือในสถานที่ที่มีลมพัดไปมาครับเพราะว่าทุกครั้งที่มันพัดไปมาเนี่ยฝุ่นมันก็จะวิ่งเข้าไปเกาะไดอะแฟรมนั่นเองแล้วก็ลักษณะของการทำงานของไมโครโฟนชนิดคอนเดนเซอร์เนี่ยมันคือการชาร์จประจุเข้าไปที่ไดอะแฟรมดังนั้นมันจะเกิดอาการไฟฟ้าสถิตในอากาศรอบข้างไมโครโฟนอยู่แล้วหรือพูดง่ายๆครับแม่งคือตัวดักฝุ่นที่ดีนั่นเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าแล้วฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลต่อเสียงของไมโครโฟนไหมผมบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะ ไม่ได้มีผลในลักษณะที่เราจะสังเกตได้ยกเว้นแต่ว่าคุณซื้อเวอร์ชันที่เป็น match pair มาแล้วคุณลองเอาไปอัดสเตอริโอแล้วคิดว่ามิติสเตอริโอมันเปลี่ยนไปอ่ะอันนั้นเนี่ยอาจจะมีผลเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบไมค์เดี่ยวๆแบบนี้นะครับใช้เป็น mono เอยอะไรเอยหรือว่าใช้แบบเป็น channel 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 ไม่ได้คำนึงถึงความ match pair เนี่ยมันแทบที่จะสังเกตไม่ได้แต่จุดที่มันจะเละเทะมากกว่าครับคือทุยน้ำลายอ่ะน้ำลายล้วนๆเลยครับเวลาที่เราเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยบางทีเนี่ยลูกค้าจะชอบบอกเอ้ยคุณโตอยากได้ไมค์หน้าตาแบบเนี้ยเอามาให้เช่าหน่อยผมถามว่าเอาไปทำอะไรเอามาใช้ประกอบ prop ครับเอาไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ อย่างเงี้ยเลยอ่ะผมก็บอกว่าผมไม่ให้ยืม <laughs> ผมไม่ให้เช่า แล้วเขาก็จะงอนๆผมหน่อย เพราะว่าพวก spit พวกละอองน้ำลายทั้งหลายเนี่ยมันพุ่งเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกาะแล้ว นอกจากที่มันจะกลายเป็นคราบเละเทะแล้วส่งกลิ่นบ้างอะไรบ้าง มันยังมีผลอีกนะครับ นั่นก็คือ มันอาจจะทำให้การชาร์จประจุของไดอะแฟรมเนี่ย มันตกลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งบางครั้งเวลาที่เราใช้อยู่พูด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 อยู่หน้าไมค์เสียงแม่งหายครับ แล้วค่อยๆ fade กลับขึ้นมา อันนั้นเนี่ยเรามีปัญหาแล้วนะครับ วิธีที่ work ที่สุดนะครับสำหรับไมโครโฟนในลักษณะนี้ก็คือถ้าคุณไม่สามารถให้เขาใช้พวก pop filter ได้ คุณก็ต้องใส่ปลอกให้มันหน่อยแบบนี้ ป้องกันไดอะแฟรมให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วชีวิตของคุณจะปลอดภัย อันดับต่อไป ไมโครโฟน ชนิด คอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมเล็กๆหน่อย เช่นพวก pencil ทั้งหลาย อึ๊บ อ่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมเก็บอยู่ในตู้กันความชื้นมานานนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีออกมาใช้เท่าไหร่ คุณจะเห็นเลยว่าผมจะมีซอง ข้างในก็จะมีตัวอาซิลิก้าเจล แล้วเราก็เก็บอยู่ในตู้กันความชื้น อย่างอันนี้เนี่ยครับ เราก็ต้องมานั่งดูว่าบริเวณหน้าไดอะแฟรมของไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ยมันใช้วัสดุอะไร อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น sinter ก็คือมันจะใช้โลหะแล้วก็เป็นเส้นๆนะครับ สอดลงไปสานลงไปจนกระทั่งกลายเป็นตัวกันหน้าไดอะแฟรม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับไมโครโฟนที่เป็น sinter พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหากับชีวิตเท่าไหร่นัก ความสกปรกเนี่ยมันแทบไม่มีทางวิ่งเข้าไปด้านในไดอะแฟรมได้เลยถามว่ามันสามารถใช้งานเปล่าๆเปลือยๆเลยได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ที่แบบลมนิ่งๆ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์ไดอะแฟรมเล็กหน้าตาแบบนี้ที่ข้างหน้ามันเป็นตะแกรงล่ะ ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับไดอะแฟรมใหญ่นะครับ ให้ใส่ฟองน้ำใช้ทุกครั้งซะ แล้วคุณจะปลอดภัย ไมโครโฟนลักษณะนี้เนี่ย ไม่จำเป็นก็อย่าเปิดใช้เปลือยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณป้องกันมันตั้งแต่แรกมันแทบจะไม่มีโอกาสที่คุณจะต้องไปล้างมันเลยครับ ต่อไป เรามาเข้าสู่การปฏิบัติกันดีกว่าครับ การปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมี ไอ โซแม็ก ซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าออกจากงานของลูกค้ามา อ่า อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมยังล้างไม่เสร็จ อุ้ยเหนียวแฮะ <laughs> ก็จะมีคราบกาว ไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นไหม แต่มันจะมีคราบกาวอยู่ตรงนี้ อ่า เส้นค่อนข้างเล็ก แล้วก็จะมีคราบกาวติดสายอยู่บ้าง เพราะว่ามันคืองานละครเวทีนะครับ แม้ว่าไมโครโฟนของผมเนี่ย มันจะสามารถสวมขึ้นหน้าได้โดยที่ไม่ต้องแปะเทป แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดเป็นงานละครเวทีที่มี movement ค่อนข้างเยอะ เราก็จะแปะให้อยู่ดี เพื่อเป็น safety ที่ดีนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่ผมจะใช้สำหรับการล้างคืออะไร อันดับที่หนึ่งครับคือผ้า ผ้าที่ไม่มีเส้นใยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะนิยมไปหาผ้าเช็ดแว่น ก็ผมเป็นคนใส่แว่นอยู่แล้ว ผมก็จะไปหาผ้าเช็ดแว่นที่เขาแถมมานั่นแหละแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นผ้าที่ออกมาแล้วไม่ค่อยมีขุยแต่แรกเพราะว่ามันต้องเช็ดแว่นไงเช็ดแล้วมีขุยใครจะไปเช็ดถูกป่ะอ่าแล้วก็หาผืนสะอาดสะอาดนะทุกครั้งที่คุณเช็ดเสร็จคุณก็เอาไปซักซะอ่าแล้วก็อันดับที่สองครับคือขวดนี้ อันนี้เนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันคือแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆเนี่ยมันจะเขียนคำว่าเอทิลแอลกอฮอล์อยู่ตรงนี้ ผมบอกคุณก่อนนะครับว่าที่มันอยู่ในกระปุกเนี่ยไม่ใช่เอทิลแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระปุกอันนี้เนี่ยเป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ประมาณนั้นแหละคือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ทำไมถึงเป็นไอโซโพรพิลคือเอทิลเนี่ยถามว่ามันใช้สำหรับทำความสะอาดพวกคราบเครื่องสำอางคราบกาวได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเพียงแค่ว่าเอทิลเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับแอลกอฮอล์ล้างแผลแล้วมันก็จะมีแร่ธาตุอะไรบางอย่างซึ่งมาอยู่ในนั้นด้วยทำให้บางครั้งครับ เวลาที่เราใช้เนี่ย มันจะเกิดผลตามมาได้เช่นสายที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นพวก พี วี ซี บางประเภทมันก็จะแข็งเร็วซึ่งอันนี้ผมเคยเจอเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นไอโซโพรพิลบริสุทธิ์ซึ่งไอโซโพรพิลบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรก็ตามที่มากกว่าใช้ล้างแผลแหละมันใช้สำหรับกำจัดคราบกาวกำจัดคราบต่างๆรวมไปจนถึงใช้สำหรับล้างลายวงจรเมื่อคุณบัดกรีเสร็จล้างคราบฟลักซ์อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์ทำความเป็นสารสิเป็นสารทำความสะอาดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวเชียว ทีนี้ครับวิธีที่ผมเนี่ย จะทำก็คือผมก็จะมีแก้วตวงอยู่แก้วหนึ่ง ผมจะเอาไอโซโพรพิลเนี่ย สองส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนพูดง่ายๆครับคือผมจะเจือจางมันลงให้มันอยู่ในลักษณะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง ไปใส่น้ำแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ครับก็ใส่น้ำมาแล้วนะครับเป็นไอโซโพรพิลสองส่วนแล้วก็น้ำสะอาดหนึ่งส่วนซึ่งน้ำสะอาดในที่นี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสามารถใช้น้ำประปาได้แหละแต่เนื่องจากว่าตึกผมเนี่ยครับมันเป็นตึกที่ค่อนข้างมีอายุไงเราก็จะใช้เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ก็คือกรองแม่งออกไปจนหมดเลยพวกตะกอนพวกอะไรต่างๆเหลือแค่น้ำโดดๆแร่ธาตุก็ไม่เหลือนะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำที่มีความสะอาดใกล้เคียงไม่ใช่เหมือนนะใกล้กับน้ำกลั่นนั่นเอง ทำไมถึงต้องใช้แบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่า ในน้ำเนี่ยมันมีโมเลกุลอะไรอยู่ในนั้นบ้างดังนั้นเนี่ย play safe ไว้ก่อนก็ดีนะครับ ลักษณะของการผสมเนี่ยเราจะเห็นว่าคือคุณไม่เห็นในกล้องหรอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณผสมออกมาได้ถูกเนี่ยคุณจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะแยกตัวกันเป็นวุ้นๆครับคือน้ำสะอาดกับตัวไอโซโพรพิลเนี่ยจะแยกกันเป็นวุ้นๆสิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็เอานิ้วเข้าไปกวน หรือคุณจะใช้อย่างอื่นก็ได้ถ้าคุณดูอนามัยแต่ผมบอกเลยครับว่าไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ผสมน้ำเนี่ยสองต่อหนึ่งสูตรประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วในตัวของมันเองนะครับโดยสาเหตุที่ผมจำเป็นต้องผสมเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยใช้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้มันจะระเหยเร็วมากๆครับคุณเทใส่แก้วมันเนี่ยแป๊บเดียวครับไม่ถึงห้านาทีมันก็หมดแก้วแล้วซึ่งมันก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุอันนี้อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองครับ เวลาที่เราเนี่ยเอาไปล้างคราบต่างๆเราจะรู้สึกทันทีเลยครับว่าการใช้ไอโซโพรพิลบริสุทธิ์เนี่ย เวลาที่เราเช็ดไปกับสายหรือว่าอะไรก็ตามมันจะลื่นเป็นพิเศษและมันเช็ดง่ายแต่ว่ามันจะไปทำให้สภาพของตัวพวกยางต่างๆพวก rubber ต่างๆเนี่ยมันเสื่อมเร็วด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ข้อสุดท้ายครับถ้าเกิดเราจะมองในมุมมองของการฆ่าเชื้อโรคเนี่ย เราก็อาจจะคิดว่าการใช้แอลกอฮอล์ที่มีความบริสุทธิ์สูงแค่ทีเดียวมันก็น่าจะจบแล้วมันก็จริงครับเพียงแค่ว่าอย่างที่บอกไงพอมันบริสุทธิ์มากๆแม่งระเหยเร็วมากดังนั้นเวลาที่เราเอาไปเช็ดกับนู่นนี่นั่นเนี่ยบางทีครับเชื้อแม่งยังตายไม่หมดเลยแม่งระเหยก่อนแล้วนะครับมันเคยมีบทวิจัยออกมาแล้วด้วยว่ามันควรจะผสมประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความบริสุทธิ์ของแอลกอฮอล์เพื่อทำให้มันมีอำนาจแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเชื้อโรคแบคทีเรียและไวรัสได้มากที่สุดนั่นเอง ทีนี้ครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเอามือเนี่ยลูบไปก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าโอเคคราบกาวอยู่ตรงไหน ผมก็จะเอาผ้าเนี่ยครับ พับไว้ แล้วก็จุ่มลงไปเบาๆ เห็นตรงมุมผ้าไหมอ่ามันจะเปียกประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เช็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ จบ คุณเห็นปะมันจะมีคราบเครื่องสำอาง เนี่ย เห็นไหมนี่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 ดูอ่าหลุดออกมา ซึ่งคราบพวกนี้เนี่ยเป็นคราบที่เกิดจากนักแสดงที่เขาแต่งหน้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีคราบกาวเห็นไหมมันจะมีเป็นเม็ดเม็ดดำๆเนี่ยหลุดออกมาด้วยตอนนี้เนี่ยครับก้านลื่นเลย ไม่มีคราบกาวอีกต่อไป สวยงามมากครับเช็ดแค่นี้เอง ผมเคยมีประสบการณ์การใช้ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ความบริสุทธิ์สูงๆเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเช็ดไปเช็ดมาก้านแม่งสีลอก <laughs> ก็ลำบากกับชีวิตเหมือนกันแล้วก็ต่อไปครับ part ที่เป็นซิลิโคนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความบริสุทธิ์สูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราสามารถที่จะเช็ดได้สบายๆตอนเช็ดเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีเลยว่าแม่งเย็นมือใช้ได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันยังสูงอยู่นั่นเองแต่คุณจะสังเกตเลยครับว่าเช็ดไปแล้วเนี่ย เห็นป่ะ แห้งเลย มันก็ยังแห้งเร็วอยู่ดี ซึ่งมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์อะไรขนาดนั้น แล้วตอนเช็ดออกมาก็จะมีคราบเพิ่มขึ้นเริ่มที่จะแบบมีคราบดำๆละ ต่อไปครับเราก็เอามือรูด เพื่อดูว่าตรงไหนมันมีคราบกาวบ้างอ่ะโอเคผมเจอละ มันก็จะมี ความสนุกระหว่างผมกับลูกน้องผมอยู่บ้างครับ คือปกติแล้วในเวลาที่เราเอาไมโครโฟน ISOMAX ไปให้บริการในงานละครเวทีนะ พอมันกลับมามันจะเต็มไปด้วยคราบกาวใช่ไหมจากเทปแปะแล้วก็คราบเครื่องสำอาง ลูกน้องผมอ่ะมันจะบอกบอกว่า ผมจะขอดองทิ้งไว้สักเจ็ดวันก่อนแล้วค่อยทำได้ไหมพี่โต อ่าส่วนผมก็จะบอกว่าได้ยังไงอะมึงในเมื่อพวกคราบกาวพวกคราบเครื่องสำอางคราบไขมันพวกเนี้ยมันมีผลต่อวัสดุบนตัวไม้ยังไงมึงก็ต้องทำภายในแบบ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง คือเวลาที่เราเว้นเอาไว้สักประมาณแบบเจ็ดวันขึ้นไปอย่างเงี้ยครับพวกคราบกาวต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มแห้งอ่ะมันจะจากที่แบบเละๆเป็นวุ้นๆใช่ไหมมันก็จะเริ่มแห้งแล้วพอแห้งเนี่ยมันก็จะเล่นวิธีลัดได้ก็คือเอามือรูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่งออกเลยอ่ะแล้วก็เช็ดต่อได้แต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็ทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับพื้นผิวต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเลยครับว่าถ้าคุณผสมแอลกอฮอล์ ได้ถูกสัดส่วนจริงๆมันจะรูดแล้ว รูดได้รื่นปรึ๊ดปรึ๊ด แทบไม่ต่างจากการใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์เลย เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่คุณเจือจางแอลกอฮอล์มากเกินไป คุณจะรู้สึกทันทีเลยครับว่าแม่งฝืดนะครับแม่งฝืดพอฝืดแล้วเนี่ยอย่าได้ฝืนใส่แอลกอฮอล์เพิ่มเข้าไปซะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะเผลอไปแบบทำให้พวกฉนวนพวกเนี้ยมันเครียดมากกว่าเดิมแล้วก็มันอาจจะขาดหรือว่าเสื่อมได้นั่นเองเนี่ยหลักๆก็จะเป็นแค่นี้เองครับสำหรับเบื้องต้นของการทำความสะอาดไมโครโฟนในลักษณะแบบนี้นะครับที่มันมีทั้งส่วนที่เป็นโลหะส่วนที่เป็นซิลิโคนแล้วก็ส่วนที่เป็นยางมันไม่ได้ยากอะไรเลยครับหลักๆก็จะมีเท่านี้แหละครับขออภัยที่ตัวอย่างก่อนหน้าหลายๆอันเนี่ยไม่สามารถทำให้ดูได้เพราะว่ามันล้างกันไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด